สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องนกน้อยน่ารักนะคะ นกน้อยน่ารักเด็กๆเคยเห็นนกไหมคะทำไมนกถึงบินได้ สโคปที่เราจะเรียนนะคะก็คือ รูปร่างลักษณะของนกค่ะ ว่านกมีรูปร่างลักษณะอย่างไรนี่นะคะ นกมีปีกเห็นไหมคะมีปีก มีหาง มีเท้าสองเท้าแล้วเท้าเขาเป็นเหมือนก้ามนะคะ เพื่อเอาไว้เกาะกิ่งไม้ มีปากเป็นจะงอยแหลมๆนะคะ แล้วเราก็จะมาดูนะคะว่าที่อยู่ของนกเขาอยู่แบบไหน นกจะอยู่บนต้นไม้ เด็กๆเคยเห็นรังนกไหมคะ รังเขาจะเป็นแบบนี้นะคะทำเขาจะไปคาบเศษหญ้าเศษกิ่งไม้นะคะมาสร้าง แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่า นี่นะคะเคยเห็นไหมรูปร่างแบบนี้นะคะ รูปร่างจะเป็นแบบนี้ แล้วรู้ไหมคะว่าเขากินอะไรเป็นอาหาร เด็กๆเคยเห็นไหมคะ บางทีคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็จะเอาอาหารมาให้มันกินเมล็ดข้าวกล้วยอะไรอย่างนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเขากินหนอนกินแมลงได้ และเขาก็จะคาบเอาไปป้อนให้ลูกๆของเขากินนะคะ ซึ่งเราเลี้ยงเอาไว้เพื่อดูเพื่อความสวยงามเพลิดเพลิน หรือถ้าเป็นนกเขาเขาก็จะเอาไปแข่งขันกันนะคะ แข่งให้มันขันว่าตัวไหนขันเพราะที่สุดนะคะ แต่โทษของมันก็มีนะคะ เพราะมันอาจเป็นเชื้อโรค มีโรคติดต่อทางนกได้ หรืออุจจาระของมันนะคะ มูลของมันก็มีกลิ่นเหม็นนะคะ โทษของมัน ถ้าเด็กๆเจอนกแล้วนะคะ ลองสังเกตมันดูนะว่าเหมือนที่คุณครูบอกหรือเปล่า ส่วนใบงานนะคะ ใบงานวันนี้ก็จะให้เด็กๆนะคะ ระบายสีรูปร่างลักษณะของนกนะคะ นี่มีปีกเหมือนที่คุณครูบอกไหม มีปากเป็นจะงอยแหลมเพื่อจิกกินอาหารนะคะ มีหางและมีขา นกถึงบินได้ เพราะว่านกมีปีก เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กๆไปทำใบงานนะคะ แล้วส่งมาให้คุณครูดูกันนะคะว่าสวยหรือเปล่า เดี๋ยวคุณครูจะส่งดาวไปให้ พรุ่งนี้จะเรียนเรื่องอะไร เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายเด็กๆ